Socrates เป็นนักปราชญ์ชาวกรีกและเป็นชาวเมืองเอเธนส์ซึ่งถือกันว่าเป็นผู้วางรากฐานของปรัชญาชาวตะวันตก Socrates เป็นนักปราชญาคนสำคัญคนหนึ่งของกรีก เป็นผู้แสวงหาความจริงของสิ่งต่างๆอย่างบริสุทธิ์ใจและจริงจัง ไม่มุ่งหวังประโยชน์หรือลาภยศ ผู้ทำให้นักคิดนักปรัชญาเจ้าสำนักต่างๆที่ไม่มีความรู้อย่างแท้จริงต้องยอมจำนนต่อเหตุผลและความจริง แม้กระทั่งผู้มีอำนาจของบ้านเมืองที่เป็นทรราชยังถูกเขาท้าทายอำนาจ จนกระทั่งตนเองต้องถูกกลั่นแกล้งด้วยความเกลียดชังและถูกตัดสินให้ดื่มยาพิษเพื่ออุดมการณ์ของตนเอง Socrates เกิดที่เอเธนส์ประเทศกรีซ บิดาเป็นช่างเจียระไนอัญมณี เมื่อวัยเด็กได้รับการศึกษาด้านศาสนาและความรู้ทั่วไปตามแบบอย่างชาวกรีก สมัยนั้นเมื่อเป็นหนุ่มชาวเผ่าสปาร์ตายกกองทัพมารุกราน Socrates สมัครเป็นทหารไปรบ และได้สร้างวีรกรรมในสงครามอย่างกล้าหาญและอดทน โดยสามารถช่วยเหลือเพื่อนคนหนึ่งให้รอดชีวิต Socrates แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งมีบุตรด้วยกัน4คน ภรรยาของเขาเป็นหญิงอารมณ์ร้ายชอบดุด่าและพร่ำบ่น แต่ Socrates บังคับตัวเองให้อดทนอดกลั้นอยู่กับเธอได้ Socrates มีนิสัยชอบสนทนากับนักปราชญ์สำคัญของกรีก เพื่อว่าขณะนั้นเขาเริ่มสนใจวิชาปรัชญาแล้ว ซึ่งคำว่าปรัชญาสมัยนั้นหมายถึงการคิดค้นหาคำตอบในเรื่องที่ยังไม่มีใครคิดมาก่อน รวมทั้งปัญหาเกี่ยวกับโลกและชีวิต Socrates เป็นคนรูปร่างเตี้ยร่ำ หน้าตาค่อนข้างอัปลักษณ์ และชอบสวมเสื้อผ้าเก่ายับยน แต่ว่ามีลูกศิษย์และผู้ติดตามมากมายเพื่อคอยฟังคำสอนหรือถ้อยคำสนทนาของเขากับนักปรัชญาคนอื่น วิธีการสนทนาของ Socrates เป็นการซักถามหรือไต่ถามด้วยการใช้หลักของเหตุและผลที่เรียกว่าตรรกวิทยา เขาอาจจะเริ่มต้นการสนทนาด้วยเรื่องธรรมดา หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญ จากนั้นจะป้อนคำถามที่แฝงซ่อนความหมายลึกซึ้งแก่คู่สนทนา อันจะนำไปสู่จุดหมายของการสนทนาว่าทำอย่างไรจึงจะได้ผลดี ถูกต้องและน่าเชื่อถือ เขาใช้วิธีการนี้แสวงหาความจริงของสิ่งต่างๆ ลักษณะวิธีการซักถามเพื่อให้ได้มาซึ่งความจริงในท้ายที่สุดของ Socrates ก่อให้เกิดผลร้ายแก่เขาเสมอ มิหนำซ้ำลูกศิษย์หนุ่มๆของเขายังนำวิธีการของอาจารย์ไปใช้กับผู้อาวุโสทั้งหลาย และซักไซ้ไล่เลียงจนผู้อาวุโสจนมุม ก็ยิ่งทำให้ Socrates ถูกเกลียดชังจากคนทั่วไปมากขึ้น ถึงกับถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ชักนำบรรดาคนหนุ่มสาวของเอเธน ไปในทาง เสื่อมเสียและกระด้างกระเดื่อง Socrates ใช้เวลาช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตสนทนากับมิตรสหาย ซึ่งได้รับอนุญาตให้เข้าเยี่ยมได้อย่างเสรีเกี่ยวกับปรัชญาชีวิตและจิตวิญญาณ จนกระทั่งในวันสุดท้าย Socrates กล่าวคำอำลาแก่ทุกคน แล้วรับเอายาพิษที่สกัดจากต้นเฮมล็อกจากผู้คุมมาดื่ม จนหมดถ้วย ด้วยอาการสงบเยือกเย็น แล้วเดินไปมาจนกระทั่งหมดแรง จึงล้มตัวลงนอนจนกระทั่งสิ้นใจไปอย่างสงบเมื่ออายุ 70 ปี ด้วย Socrates เป็นคนเคร่งด้านศีลธรรมดังกล่าวมาแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของ Socrates คือการแสวงหาปัญญาเพื่อเสริมสร้างชีวิตที่ดีและมีความสุขให้แก่ประชาชน Socrates เห็นว่ามนุษย์จะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข จะต้องยึดมั่นในคุณธรรม ผู้ปกครองต้องมีคุณธรรม และ เสริมสร้างให้ประชาชนมีความรู้และเข้าใจในคุณธรรม เพื่อให้ทุกคนตระหนักในคุณค่าของคุณธรรมและยึดถือเป็นคุณค่าแห่งวิถีชีวิต เพื่อชีวิตที่ดีของสังคม คุณธรรมตามแนวคิดของ Socrates 1. ปัญญา หมายถึงความรู้เกี่ยวกับความดี คือรู้ว่าอะไรดีไม่ดี ความดีสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล และเหตุผลของความดีจะทำให้มนุษย์มีความสุข มนุษย์ส่วนมากทำความชั่วเพราะความโง่เขลา ไม่รู้ว่าความดีคืออะไร ถ้ามนุษย์รู้ความดีคืออะไรจะไม่ทำความชั่ว เพราะความชั่วทำให้เป็นทุกข์ มนุษย์ที่เกิดมาในโลกนี้ต้องการความสุข ถ้ามนุษย์รู้ว่าความดีคืออะไร เขาก็จะทำแต่ความดี เพราะความดี ทำให้เกิดความสุข 2. ความกล้าหาญ หมายถึงความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราควรกลัวและไม่ควรกลัว มีความกล้าหาญที่จะทำความดีในทุกสถานการณ์ ทุกสถานที่แม้การกระทำความดีนั้นจะเสี่ยงด้วยชีวิตก็ตาม ไม่ได้กล้าแบบบ้าบิ่น แต่มีเหตุผลที่จะรักษาความดีให้ดำรงอยู่ต่อไป เช่น ผู้ปกครองกล้าที่จะทำในสิ่งที่ดี กล้าปราบปรามในสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ไม่ทำอะไรที่สองมาตรฐาน การที่ปล่อยความชั่วให้คงอยู่เพื่อเอาตัวรอดทำให้ความดีสูญหาย เป็นการกระทำที่ไม่ใช่วิสัยของผู้ปกครอง 3. ควบคุมตนเอง หมายถึงการมีชีวิตตามทำนองคองธรรมคุณงามแห่งความดี การไม่ปล่อยให้ชีวิตตกเป็นทาสของอารมณ์และความปรารถนาต่างๆที่ไม่ใช่ความดี การได้ควบคุมตนเองทำให้ได้สติปัญญาในการแก้ปัญหาได้อย่างเต็มที่ การใช้ปัญญาในการแสวงหาเหตุผลเพื่อรักษาตนให้ดำรงความดีอยู่ตลอดเวลา ผู้ปกครองเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน ต้องเป็นคนสาธารณะ ฉะนั้นการได้รู้จักควบคุมตนเองมีโอกาสทำสิ่งเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด ผู้ปกครองต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดเวลา 4. ความยุติธรรม หมายถึงการแสดงออกในรูปของการกระทำที่เคารพสิทธิของคนอื่น และการไม่ยอมรับทำความชั่วต่อผู้อื่น คนที่ยุติธรรมไม่จำเป็นต้องตอบแทนการกระทำที่อยุติธรรมด้วยความอยุติธรรม ผู้ปกครองต้องแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้รักษาความยุติธรรมและทำให้สังคมมีความยุติธรรม และสามารถให้ความยุติธรรมกับสังคม กล้าที่จะดำรงความยุติธรรมไว้ให้ได้ ถ้าผู้ปกครองในสังคมใดมีความยุติธรรมหรือไม่กล้าที่จะทำให้ความยุติธรรมเป็นที่เชื่อถือของสังคม หรือมีสองมาตรฐานสังคม นั้นย่อมไม่มีความสุขวุ่นวาย 5. การปฏิบัติหน้าที่ทางศาสนา หมายถึงการกระทำความดีและยกย่องสิ่งที่ควรยกย่อง ศาสนาทุกศาสนาสอนให้กระทำความดี ผู้ปกครองต้องนับถือศาสนาและยึดมั่นในหลักศาสนาที่ตนนับถือโดยเคร่งครัด เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม ทนุบำรุงศาสนาโดยไม่มีอคติให้เจริญรุ่งเรือง Socrates เชื่อในหลักธรรมและความดี Socrates นั้นเชื่อว่าผู้ปกครองนั้นต้องมาจากผู้ที่มีความรู้หรือเป็นปราชญ์ เพราะผู้มีความรู้หรือปราชญ์ย่อมทำความดีและรักษาความดี เพราะความดีทำให้สังคมตลอดจนประชาชนของสังคมมีความสุข
ประวัติ วิกเตอร์ เอส รูม การศึกษา ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแมคกิล ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยแมคกิล ปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยมิชิแกน วิกเตอร์ เอส รูม ต้นกำเนิดคือชาวแคนาดา เป็นศาสตราจารย์ด้านการวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับจิตวิทยา ของพฤติกรรมในองค์กร โดยเฉพาะเรื่องภาวะผู้นำ และสมรรถนะการตัดสินใจ หนังสือของเขาในปี ค.ศ. 1964 เรื่อง Work and Motivation งานและการกระตุ้น ได้รับการยอมรับกันอย่างแพร่หลาย และหนังสืออีกเล่มของเขาเกี่ยวกับผู้นำและผู้บริหาร Leadership and Decision Making and the New Leadership ผู้บริหารและการตัดสินใจ และผู้บริหารสมัยใหม่ ก็ถูกอ้างอิงถึงกันอย่างมากมาย ในการศึกษาและการพัฒนาของพฤติกรรม องค์กรการกำเนิดของแคนาดา ศาสตราจารย์รูมได้เป็นที่ปรึกษากว่า 50 บริษัทหลักๆ คือ Bell Labs GTE American Express General Electric GE ทฤษฎีความคาดหวังของวีรูม ทฤษฎีความคาดหวังถูกนำเสนอโดยวิกเตอร์ เอส รูม ในค.ศ. 1964 ได้นำเสนอรูปแบบความคาดหวังในการทำงาน ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในการอธิบายกระบวนการจูงใจของมนุษย์ในการทำงานโดยวีรูม มีความเห็นว่าการที่จะจูงใจให้พนักงานทำงานเพิ่มขึ้นนั้น จะต้องเข้าใจกระบวนการทางความคิดและการรับรู้ของบุคคล ก่อน โดยปกติเมื่อคนจะทำงานเพิ่มขึ้นจากระดับปกติ เขาจะคิดว่าเขาต้องการ ได้จากอะไร จากการกระทำนั้น หรือการคาดคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเขาได้แสดงพฤติกรรมบางอย่าง ในกรณีของการทำงาน พนักงานจะเพิ่มความพยายามมากขึ้น เมื่อเขาคิดว่าการกระทำนั้นนำไปสู่ผลลัพธ์บางประการที่เขามีความพึงพอใจ เช่น เมื่อทำงานหนักขึ้น ผลการปฏิบัติงานของเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ทำให้เขาได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้น
วี รูม ได้นำเสนอรูปแบบของความคาดหวังในการทำงานเรียกว่า VIE Theory ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในการอธิบายกระบวนการจูงใจของมนุษย์ในการทำงาน วี วาเลนซ์ หมายถึงระดับความรุนแรงของความต้องการของบุคคล ในเป้าหมายรางวัลคือคุณค่าหรือความสำคัญของรางวัลที่บุคคลให้กับรางวัลนั้น I Instrumentality หมายถึง ความเป็นเครื่องมือของผลลัพธ์ Outcome หรือรางวัลระดับที่หนึ่งที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่สองหรือรางวัลอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นการรับรู้ในความสัมพันธ์ของผลลัพธ์ที่ได้ เชื่อมโยงรางวัลกับผลงาน E Expectancy ได้แก่ ความคาดหวังถึงความเป็นไปได้ของการได้ซึ่งผลลัพธ์หรือรางวัลที่ต้องการเมื่อแสดงพฤติกรรมบางอย่าง ตามหลักทฤษฎีความคาดหวังจะแย้งว่า ผู้บริหารจะต้องพยายามเข้าไปแทรกแซงในสถานการณ์ทำงาน เพื่อให้บุคคลเกิดความคาดหวังในการทำงาน 1. สร้างความคาดหวังโดยมีการดึงดูด ซึ่งผู้บริหารจะต้องคัดเลือกบุคคลที่มีความสามารถ ให้การอบรมพวกเขา ให้การสนับสนุนพวกเขาด้วยทรัพยากรที่จำเป็นและระบุเป้าหมายของการทำงานที่ชัดเจน 2. ให้เกิดความเชื่อมโยงรางวัลกับผลงาน โดยผู้บริหารควรกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างผลการปฏิบัติงานกับรางวัลให้ชัดเจน และเน้นย้ำในความสัมพันธ์เหล่านี้ โดยการให้รางวัลเมื่อบุคคลสามารถบรรลุผลสำเร็จในการปฏิบัติงาน 3. ให้เกิดความเชื่อมโยงระหว่างผลงานกับความพยายามซึ่งเป็นคุณค่าจากผลลัพธ์ที่เขาได้รับ ผู้บริหารควรทราบถึงความต้องการของแต่ละบุคคล และพยายามปรับการให้รางวัลเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของพนักงาน เพื่อเขาจะได้รู้สึกถึงคุณค่าของผลลัพธ์ที่เขาได้รับความพยายามของเขา มีการแบ่งรางวัลออกเป็นสองประเภทคือ 1. รางวัลภายนอก เป็นรางวัลที่นอกเหนือจากการทำงาน เช่น การเพิ่มค่าตอบแทน การเลื่อนตำแหน่ง หรือผลประโยชน์ตอบแทนอื่นๆ 2. รางวัลภายใน เป็นรางวัลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน ประกอบด้วย ความรับผิดชอบ ความท้าทาย หรือเป็นผลลัพธ์ของการทำงานที่มีคุณค่าเชิงบวก ซึ่งบุคคลได้รับโดยตรงจากผลลัพธ์ของการทำงาน ตัวอย่างเช่น ความรู้สึกของความสำเร็จในการปฏิบัติงานที่ความท้าทาย
ปัจจัยหลักทฤษฎีความคาดหวังของ Vroom มีสี่ประการคือ 1. ความคาดหมายหรือความคาดหวังคือ ความเชื่อเกี่ยวกับความน่าจะเป็นพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งจะก่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างใดอย่างหนึ่ง 2. ความพอใจ คือความรุนแรงของความต้องการของพนักงานสำหรับผลลัพธ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ความพอใจอาจจะเป็นบวกหรือลบได้ภายในสถานการณ์ ของการทำงาน เราอาจจะ คาดหมายได้ว่าผลลัพธ์ เช่น ผลตอบแทน การเลื่อนตำแหน่ง 3. ผลลัพธ์ คือผลที่ติดตามมาของพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง และอาจจะแยกประเภทเป็นผลลัพธ์ระดับที่หนึ่งและผลลัพธ์ระดับที่สอง ผลลัพธ์ระดับที่หนึ่งจะหมายถึงผลการปฏิบัติงานที่สืบเนื่องมาจาก การใช้กำลังความพยายามของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เช่น ผลตอบแทนเพิ่มขึ้น หรือการเลื่อนตำแหน่ง 4. สื่อกลาง หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างผลลัพธ์ระดับที่หนึ่ง สรุปได้ว่าความคาดหวังเป็นความรู้สึกของบุคคลถึงพฤติกรรมหรือตำแหน่ง ที่เหมาะสมของตนเอง หรืออาจเป็นความรู้สึกถึงความเหมาะสมในบทบาทของผู้อื่น หรืออีกนัยหนึ่งความคาดหวังของบุคคลเป็นความรู้สึก ของบุคคลต่อตนเองอย่างหนึ่งว่าตนเองควรจะ ประพฤติปฏิบัติอย่างไรในสถานการณ์ต่างๆ ทฤษฎี Vroom เป็นไปตามสมการดังนี้ อำนาจ เท่ากับ ความคาดหวัง คูณ คุณค่าความพอใจในผลลัพธ์ คูณ กลไก
สมมติฐานที่สำคัญของทฤษฎีความคาดหวังมีดังนี้ 1. พฤติกรรมเป็นผลมาอำนาจหรือพลังในตัวบุคคลกับสภาพแวดล้อม 2. บุคคลแต่ละบุคคลจะมีความต้องการ ความปรารถนาและเป้าหมายที่แตกต่างกัน 3. บุคคลเป็นผู้ตัดสินใจเกี่ยวกับทางเลือกของพฤติกรรมซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการ สิ่งสำคัญสำหรับทฤษฎีความคาดหวังก็คือความเข้าใจและเป้าหมายส่วนบุคคล และการมุ่ง ที่ความสัมพันธ์มี3ประการคือ 1. ความสัมพันธ์ระหว่างความพยายามกับการปฏิบัติงาน ซึ่งเป็นการใช้ความพยายามของบุคคลที่จะนำไปสู่การปฏิบัติงาน 2. ความสัมพันธ์ระหว่างการปฏิบัติงานกับรางวัล บุคคลมีความเชื่อว่าการทำงานในระดับหนึ่งจะนำไปสู่การบรรลุผลลัพธ์ที่ต้องการ 3. ความสัมพันธ์ระหว่างรางวัลกับเป้าหมายส่วนบุคคล รูปการแสดงมิติในการปฏิบัติงาน ซึ่งแสดงถึงความสามารถในการปฏิบัติงานว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่ให้การสนับสนุนโมเดล ที่เป็น <coughs> ที่นิยมชี้ว่าการปฏิบัติงานของพนักงานเป็นหน้าที่ที่มีปฏิกิริยาระหว่างกันเกี่ยวกับความสามารถและ การจูงใจในการทำงาน